ขึ้นนั่งขึ้นนั่งหมดแล้ว สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการการ์ตูน Delivery กันอีกแล้วนะฮะ และสำหรับวันนี้เราก็เจอกันอีกครั้งกับเรื่อง Super Secret Crisis War ที่ตอนนี้กำลังดุเดือดกันมากๆเลยนะฮะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก็ฝากกดด้วย และถ้าใครที่พร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย ความเดิมจากตอนที่แล้วเหล่าฮีโร่เลือกที่จะสู้กับเหล่าพันธมิตรวายร้าย แทนการโดนจับตัวไปดูดความทรงจำและความสามารถ ตอนนี้เหล่าวายร้ายได้วางแผนใช้ดาวมรณะ อาวุธระดับมหาภัยเข้าจัดการโลกในจักรวาลของเหล่าฮีโร่เพื่อเป็นการจัดการเหล่าฮีโร่อีกทาง เพราะต่อให้พวกเขาแพ้ตามสูตรตัวร้าย เหล่าฮีโร่ก็จะได้ไม่มีโลกให้กลับไปปกป้องแล้ว เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป ติดตามไปพร้อมๆกันเลย เปิดตอนมาภาพได้แสดงให้เห็นถึงการต่อสู้ยืนหยัดของเหล่าฮีโร่ที่ใช้ทุกความสามารถของตนเองเข้าจัดการกับเหล่ากองทัพหุ่นยนต์โคลนิ่งอาคูที่แปลงร่างเข้าสู่การต่อสู้ด้วยร่างมังกรพูดอย่างอารมณ์เสียว่า พวกเจ้าแน่ใจหรอว่าจะเลือกเส้นทางนี้เจ้าเหล่าฮีโร่หน้าโง่มันเป็นอะไรที่ง่ายมากๆเลยนะเพียงแค่พวกเจ้าเนี่ยยอมให้เราก๊อปปี้ความสามารถและความทรงจำมันก็จบไปตั้งนานแล้วแต่พวกเจ้าเนี่ยกลับที่จะปฏิเสธข้อเสนอของพวกเราการต่อสู้และชื่อของพวกเจ้าเนี่ยจะต้องจบลงที่นี่จากพวกฮีโร่หน้าโง่เมื่อพวกเจ้าเลือกสู้จนตัวตายงั้นพวกข้าก็จะสนองให้ข้าจะส่งดาวมรณะไประบายโทสะที่ดาวโลกในจักรวาลของพวกเจ้า ให้มันรู้กันไปเลยว่าหากต่อต้านพวกเราเนี่ยมันจะเป็นอย่างไร มันต้องใช้พลังงานที่เยอะมากๆเลยนะอาคู หลังจากที่เรายิงไปเมื่อกี้ ดูจากสถานการณ์ตอนนี้ฉันว่ามันไม่ทันการที่เราจะชาร์จพลังงานให้มันใหม่ เพื่อให้พร้อมยิงและวาร์ปได้นะ วิลแก๊กพูดกับอาคู มันมีวิธีลดเวลาอยู่ อย่างแรกเนี่ยเราต้องเลือกโลกที่เราต้องการที่จะส่งดาวมรณะจากมิติคู่ขนานนี้ ออกไปสู่มิติความจริงก่อนต่อมาเพื่อเป็นการประหยัดเวลา เราจะทำการเชื่อมต่อดาวมรณะเข้ากับยานหลัก เพื่อให้ยานใหญ่และดาวเทียมเนี่ยเป็นเหมือนยานลำเดียวกัน แล้วเราเนี่ยก็จะวาร์ปทั้งยานหลักและดาวเทียมไปด้วยกันเลย เท่านี้ก็ตัดเวลาการชาร์จพลังงานให้กับดาวเทียมไปได้มากเลย แมนดาร์กเสนอไอเดียของตัวเองขึ้นมา อาคูเมื่อได้ยินแผนก็หยิบแมนดาร์กไปที่สะพานเดินเรือ และเร่งให้แมนดาร์กไปจัดการเรื่องการเชื่อมต่อยานหลักกับดาวเทียม เพื่อให้แผนดำเนินต่อได้ ในขณะที่เหล่าวายร้ายดำเนินแผนของตัวเองต่อ ทางด้านฝั่งฮีโร่ก็กำลังสู้อย่างหนัก ซึ่งสถานการณ์เนี่ยก็ไม่ได้ดีมากนัก แม้พวกเขาเนี่ยจะทุ่มสุดฝีมือ และหุ่นยนต์พวกนั้นก็ไม่ได้แข็งแกร่งอะไรมาก แต่การที่มันออกมาเรื่อยๆไม่รู้จบเนี่ยก็ทำให้เหล่าฮีโร่ปวดหัวอยู่ไม่น้อย หลังจากนั้นเบนก็แปลงร่างเป็นแอสโตรดักเตลก่อนบินขึ้นไปบนฟ้า โดยมีหุ่นยนต์ก๊อปปี้ของตัวเองแปลงร่างเป็นแบบเดียวกันบินตามหลังขึ้นมาบลอซัมซึ่งเป็นห่วงจึงบินประกบเพื่อไปช่วยเหลือทันใดนั้นเบนก็ได้ยิงลำแสงใส่เพดานทำให้เพดานถล่มลงมาทับพวกหุ่นยนต์ และทำให้ห้องผลิตหุ่นยนต์ถูกแบ่งเป็น2ห้องเรียบร้อย โดยมีเหล่าฮีโร่อยู่อีกฝั่ง ตัดภาพกลับมาที่ด้านแมนดาร์กที่วิ่งไปที่ห้องควบคุมพลังงานหลักของยานเพื่อทำตามแผนของการเชื่อมพลังงานดาวมรณะและยานหลักเข้าด้วยกันในระหว่างที่พยายามเติมพลังงานให้กับยานหลักเพื่อให้มีพลังงานเพียงพอให้ teleport ทั้งยานหลักและดาวเทียมไปสู่มิติความจริงแมนดาก็คิดถึงพิกัดที่วิลแก๊กตั้งไว้เพื่อให้ดาวมรณะไปทำลายดาวโลกของเหล่าฮีโร่เจ้าวิลแก๊กมันตั้งพิกัดไปที่มิติไหนที่จะทำลายโลกของพวกฮีโร่นะต้องไม่ใช่โลกของฉันแน่นอนไม่งั้นเขาคงไม่ส่งฉันมาแน่ของซามูไรแจ็คก็ไม่น่าใช่เพราะอาคูก็ปกป้องโลกนั้นอยู่แล้วหรือจะเป็นของเบนเทนก็ไม่น่าใช่เพราะวิลแก๊กเนี่ยอยากพิชิตโลกนั้นด้วยตัวเองและมันก็คงไม่ทำลายโลกตัวเองทิ้งด้วยหรือว่าจะของเอสเอสหรือเอ็ดดี้ไม่หรอกจะพวกนั้นไม่สนใจโลกกระจอกกระจอกแบบนั้นหรอกงั้นก็เหลืออยู่โลกเดียวคือโลกของเจ้าลิงโมโจต้องเป็นโลกของมันที่ถูกทำลายแน่นอนแมนดักยิ้มอย่างชั่วร้ายไปตลอดการคิดของเขา อีกด้านหุ่นยนต์ประจำห้องพลังงานกระแจงว่าตอนนี้แท่งพลังงาน1 ใน 4ได้ถูกเปิดใช้งานแล้วเหลือแท่งพลังงานที่จะต้องติดตั้งอีก3แท่งยานหลักก็จะมีพลังงานเพียงพอที่จะวาร์ปตัวเองพร้อมกับดาวมรณะไปสู่มิติความจริงแล้วทางด้านโมโจและเอสเอสและเอ็ดดี้ที่ได้ยินแผนการต่อไปที่เหล่าไวรัสจะทำก็ยืนอึ้งกันไปเลยโมโจที่ได้ยินแบบนั้นก็หมดอาลัยตายอยากพร้อมกับเอ่ยว่าเราต้องทำลายทั้งยานลำนี้และเจ้าดาวมรณะนั่นแล้วมาเร็วเจ้าพวกโง่แม้ว่ามันจะดูเป็นไปได้ยากแต่เราต้องลองมาตามข้ามาโมโจพูดอย่างฮึกเหิมก่อนจะเร่งให้อีก3คนรีบเดินตามเข้าไปเพื่อเริ่มแผนทำลายยานลำนี้ ตัดภาพไปที่ทางด้านฝั่งของฮีโร่ซึ่งไม่นานฝั่งที่พวกเขาอยู่เนี่ยประตูก็ได้เปิดออกเหล่าฮีโร่ได้ตั้งท่าพร้อมสู้แล้วแต่ทว่าร่างที่ออกมาเนี่ยก็เป็นพวกโมโจและเอสเอสและเอ็ดดี้นั่นเองใจเย็นพวกตอนนี้เขาเป็นพวกของเราเอ็ดดี้อธิบายสถานการณ์ให้เหล่าเพื่อนๆได้ฟังข้าโมโจโจโจข้าจะทำลายยานลำนี้เพราะมันกำลังจะไปทำลายดาวโลกของข้าโมโจพูดด้วยเสียงหน้าจริงจังสามสาวเมื่อได้ยินแบบนั้นก็แปลกใจเพราะตอนนี้โมโจที่อยู่ฝั่งวายร้ายกลับมาบอกว่าอยากช่วยพวกเขาไม่ทันไรเสียงก็ดังมาอีกครั้งจากห้องพลังงาน อีกด้านของห้องที่เพดานถล่มเหล่าวายร้ายและหุ่นยนต์เนี่ยก็เร่งมือทำลายหินที่ตกลงมาเพื่อเข้าต่อสู้กับพวกฮีโร่ต่อทั้งอาคูและวิลแกกก็พูดตัดกำลังใจของเหล่าฮีโร่ไปด้วยระหว่างที่ส่งหุ่นยนต์ไปทำลายสิ่งกีดขวางพวกวิลแกกกับอาคูมันใกล้เข้ามาแล้วโมโจพูดอธิบายสถานการณ์ทุกคนทำตามแผนที่วางไว้นะแจ็คพูดย้ำกับเพื่อนอีกครั้งหลังจากนั้นโมโจก็ได้หันไปแจ้งอุปกรณ์ GPS ให้กับเหล่าฮีโร่นี่เป็น GPS ที่จะนำพาพวกเธอไปที่ห้องวาร์ปไปที่ห้องนั้นแล้วก็ใช้มันตอนที่ยานใกล้จะระเบิดนะมันจะส่งพวกเธอกลับโลกที่พวกเธอจากมานายแน่ใจนะว่านายจะไม่ปล่อยให้พวกเราอยู่ที่นี่และหนีไปคนเดียวสามสาวพูดและเข้ามากอดโมโจที่เป็นเหมือนพระเอกของสถานการณ์ในตอนนี้ซึ่งโมโจก็หน้าแดงตอบรับกลับไปแต่พวกฮีโร่มีเวลาอีกไม่มากแล้วตอนนี้สิ่งกีดขวางที่กั้นพวกเขากับวายร้ายเนี่ยก็ได้ทลายลงแจ็คจึงรีบให้โมโจจัดการตามแผนของเขาและให้เอสเอสและเอ็ดดี้ไปเป็นลูกมือด้วย เหล่าหุ่นยนต์ก๊อปปี้ได้ทะลักเข้ามาหาเหล่าฮีโร่โดยสภาพที่บางตัวผิวหนังเทียมได้ฉีกขาดไปแล้วทำให้ตอนนี้ดูสยดสยองเหมือนฝูงซอมบี้แห่เข้ามาเลยโดยหลังจากฝูงหุ่นยนต์ก็มีสองร่างยืนบัญชาการอยู่นั่นก็คืออาคูและวิวแก๊กนั่นเอง ทางด้านโมโจและเอ็ดเอ็ดและเอ็ดดี้ตอนนี้ทั้ง 3 ก็เดินมาถึงห้องควบคุมพลังงานหลักของยานเรียบร้อยแล้วเจ้าแมนดาร์กมันมาทำอะไรที่นี่เอ็ดดี้พูดขึ้นมันคงมาเพื่อคุมการเชื่อมต่อดาวมรณะและยานลำนี้พร้อมกับคุมการดำเนินการเติมพลังงานให้กับยานงานนี้ไม่หมูจริงๆเลยโมโจพูดขึ้นพร้อมถอนหายใจทันใดนั้นโมโจก็ชี้ไปที่แท่งพลังงานแท่งสุดท้ายแท่งพลังงานนั้นแต่ละแท่งจะมีพลังงานที่มอบให้กับยานอวกาศขนาดใหญ่ทั้งยานได้เลยซึ่งแปลว่ามันต้องมีพลังงานที่กักเก็บไว้เยอะถ้าเราทำลายมันได้แม้แค่อันเดียวก็จะเกิดการระเบิดทำลายทั้งยานลำนี้และดาวมรณะไปด้วยกันเลยโมโจพูดถึงแผนที่เขาจะทำงั้นเอางี้ฉันจะแกล้งว่าฉันจะจับพวกนายไว้เป็นเชลยเพื่อผ่านหุ่นยนต์พวกนั้นเมื่อเข้าไปใกล้คันโยกควบคุมแล้วเดี๋ยวฉันจะจัดการต่อเอง โมโจนายมาทำอะไรที่นี่แมนดาร์กที่กำลังสับคันโยกสุดท้ายหันไปเจอโมโจพอดีฉันจับพวกนักโทษหลบหนีมาได้อะสิเลยว่าจะพาตัวกลับไปที่ห้องคุมขังเช่นเดิมงั้นขอผ่านหน่อยนะโมโจพูดขึ้นพร้อมกับเอาปืนจี้พวกเอ็ดเอ็ดและเอ็ดดี้ไปแต่เมื่อได้ระยะที่เหมาะสมเขาก็กระโดดโดยตั้งใจที่จะจับตัวแมนดาร์กไว้ แต่แมนดาร์กก็ไหวตัวทันและหลบได้พร้อมกับยิงลูกบอลพลังงานจับตัวโมโจไปได้แกคิดว่าหลังจากเกิดเหตุการณ์ทุกอย่างบนนี้เราจะไว้ใจใครได้อีกหรอไอ้ลิงโง่ฉันจะเอาเรื่องการทรยศของแกไปฟ้องอาคูที่หลังแมนดาร์กพูดอย่างผู้ชนะก่อนที่จะสับคันโยกให้แท่งพลังงานสุดท้ายเข้าที่ ตอนนี้ยานหลักได้พลังงานเพียงพอที่จะวาร์ปตัวเองออกจากมิติคู่ขนานไปสู่โลกแห่งความเป็นจริงพร้อมดาวมรณะแล้วยานได้ออกจากรอยแยกมิติมาโผล่ที่โลกที่เราคุ้นตากันโมโจทำล้มเหลวเหรอเนี่ยแต่ไม่เป็นไรอะตอมิกจะหยุดพวกมันเองฉันคิดว่าฉันอาจจะยิงพลังใส่ยานลำนี้ได้นะจะทำอะไรก็รีบทำก่อนที่ไอ้ดาวมรณะมันจะเริ่มยิงแล้วกันเด็กสเตอร์พูดขึ้นเมื่อได้ยินดังนั้นเบนจึงยิงพลังของตัวเองใส่พวกวายร้ายเพื่อทำลายมันไปพร้อมกับยานแต่วิลแก๊กก็ยิงพลังสู้กลับ เอาล่ะมาเปิดหน้าต่างด้านล่างยานเพื่อมองดูโลกที่น่าสมเพชของพวกนายถูกทำลายกันดีกว่าแมนดักสั่งให้หุ่นยนต์เปิดหน้าต่างเพื่อให้เห็นโลกเบื้องล่างเขาไม่ได้เลือกโลกฉันนี่โอ้โห โมโจจากที่เศร้าๆกลับดีใจจนยิ้มออกมาเมื่อเห็นว่ามิติของโลกที่ถูกตั้งไว้ไม่ใช่โลกในมิติของเขาเองงานเข้าแล้วเขาเลือกโลกของฉันแมนดักจากที่เคยยิ้มอย่างชั่วร้ายตอนนี้กลับมีสีหน้ากังวลใจแทนเพราะตอนนี้ยานและดาวมรณะของเหล่าวายร้ายได้มาสู่มิติโลกของเขาแล้วบทสรุปของการต่อสู้นี้จะเป็นอย่างไรเหล่าฮีโร่จะหยุดวายร้ายก่อนที่โลกของเด็กสเตอร์จะถูกทำลายหรือเปล่าติดตามบทสรุปได้ใน EP หน้านะครับ และก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะกับบทที่ 5สุดท้ายโมโจนี้ดูเป็นพระเอกจริงๆแต่ว่าจะเป็นพระเอกได้อีกนานแค่ไหนเนี่ยต้องติดตามตอนต่อๆไปนะฮะสำหรับวันนี้ดิมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนครับ ไป